อัปเดตใหม่กับสุดยอดนักเตะในฟุตบอลโลกและทีมชาติบราซิล นำทัพมาโดยคาเซมิโร่พร้อมผู้เล่นแห่งอนาคตทั้งควารัสเซคเลีย กาบี้และวิตินยา ที่เกมฟีฟ่าออนไลน์ 4 เท่านั้นโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย ชวนทุกท่านไปดูแมนยูปะทะบาร์ซ่าและเลสเตอร์ถึงอังกฤษเดือนกุมภาพันธ์นี้ ทัวร์โอลด์แทรฟฟอร์ด แอนฟิลด์และเอติฮัดสเตเดียมช้อปปิ้งย่านออกฟอร์ดสตรีทล่องเรือชมแม่น้ำเทมและบิ๊กเบน จองก่อนกับราคาพิเศษสุดคุ้ม ติดต่อหาเราได้ที่ Inbox Page หรือและแอดนัดมาพาทัวร์ตามรูปได้เลยครับ สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง ฟุตบอลโลกปีนี้ได้คู่ชิงเรียบร้อยครับอาร์เจนตินาจะพบกับฝรั่งเศส แข่งขันคือวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคมเวลา 4 ทุ่มตรง ส่วนนัดชิงที่ 3 นั้นโครเอเชียพบกับโมร็อกโกวันเสาร์ที่ 17 ธันวาคมเวลาเดียวกัน ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของเราฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มาดูความรู้สึกของดอนนี่ฟานเดอเบกกองกลางตัวสำรองกับบรรยากาศในถิ่นโอลด์ทราฟฟอร์ด เจ้าตัวยังรู้สึกยอดเยี่ยม และตัวเองก็พร้อมตอบแทนความรักจากแฟนๆด้วยการทุ่มเทเต็มที่เมื่อได้โอกาสลงสนาม ดอนนี่เผยว่าทุกครั้งที่โอลด์ทราฟฟอร์ดเต็มความจุ ผมไม่รู้จะหาคำไหนมาอธิบายได้เลย มันเป็นประสบการณ์และความรู้สึกที่ดีจริงๆที่ได้สัมผัส การได้ยินเสียงที่แฟนๆร้องเพลงถึงตัวผมทำให้ผมรู้สึกมั่นใจยิ่งขึ้น และมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายได้ยาก มันช่วยเติมพลังให้คุณได้ดี เมื่อถูกถามว่าเกมนัดไหนในโรงละครแห่งความฝันถือเป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุด ดอนนี่บอกว่ามันยากที่จะเลือก เพราะเวลาที่ได้ลงเล่นในบ้านส่วนใหญ่แล้ว บรรยากาศภายในสนามมันมหัศจรรย์จริงๆ แต่แฟนๆของเราที่ตามไปเชียร์ในเกมเยือนก็สุดยอดเหมือนกัน ดอนนี่ยังไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งสมัยที่ค้าแข้งอยู่กับอาแจ็กซ์เปล่งประกายกับยูไนเต็ดได้ ซึ่งเขาต้องรีบยกระดับขึ้นมา มิฉะนั้นโอกาสที่จะย้ายออกจากทีม เพื่อเปิดทางให้ผู้เล่นคนใหม่ ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกัน ความพร้อมของขุมกำลังนักเตะที่ปีศาจแดงใกล้จะกลับมาลงแข่งขันแล้ว เอริกเทนฮากได้เผยถึงการแยกซ้อมเดี่ยวของจาดอนซานโชที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งตัวเขาเองก็หวังว่าการซ้อมครั้งนี้จะช่วยเรียกฟอร์มเก่งกับสมาธิให้เจ้าตัวได้ ซานโชยังฟิตไม่พอที่จะเข้าร่วมแคมป์ฝึกซ้อม เขาไม่ได้ลงเล่นมาหลายนัดในช่วงหลัง ดังนั้นสภาพร่างกาย จึงไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอ เราต้องการให้เขาจบโปรแกรมการซ้อมที่นั่นเสียก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยกลับมาร่วมทีมอีกครั้ง เทนฮากเผย ความฟิตและอารมณ์มีผลเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน ตอนนี้เขากำลังเข้าโปรแกรมเสริมสร้างร่างกาย และเป้าหมายของเราก็คือการให้เขากลับมาสู่ทีมโดยเร็วที่สุด แต่ผมยังไม่สามารถบอกได้ว่าเมื่อไหร่ ผมได้คุยกับจาดอนอยู่เรื่อยๆ แต่คิดว่าเขาจะกลับมาทันในสัปดาห์หน้าแน่นอน เขามีช่วงต้นฤดูกาลที่ดีทั้งปรีซีซั่นรวมถึงเกมกับลิเวอร์พูล เลสเตอร์ และอาร์เซนอล แต่หลังจากพักเบรกทีมชาติผลงานของเขาเริ่ม drop ลง ซึ่งบางครั้งคุณก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไร นั่นคือสิ่งที่เรากำลังหาคำตอบ ผมและทีมงานช่วยกันหาข้อมูล และทำทุกอย่างเพื่อให้เขากลับมาเป็นคนเดิมทั้งสภาพร่างกายและจิตใจ น่าสนใจว่าสิ่งที่ทีมโค้ชช่วยซานโชในครั้งนี้ เจ้าตัวจะทำได้ดีแค่ไหนเมื่อกลับสู่ทีมครับ เพราะทุกคนทราบดีอยู่แล้วว่าซานโชเป็นนักเตะที่มีคุณภาพ และสร้างประโยชน์ให้กับสโมสรได้เมื่อมีความมั่นใจ และอยู่ในสภาพความฟิตที่สมบูรณ์ ต่อกันที่โรบิน ฟันเพอร์ซี่อดีตกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ออกมายกย่องเอริกเทนฮากหลังจากกลับมาที่สโมสรได้เรียนรู้วิชาจากนายใหญ่ปีศาจแดง ฟันเพอร์ซี่ได้รับ license โค้ชระดับ A license เรียบร้อยแล้วครับ เขากำลังไต่เต้าขึ้นไปถึง Pro License ซึ่งเป็นระดับสูงสุด โรบินเผยว่าขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นทั้งแมนยูไนเต็ดและเอริกเทนฮากเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการกลับมาเยือนที่แคริงตันซึ่งเป็นสถานที่ที่มีความทรงจำได้เรียนรู้จากหนึ่งในโค้ชที่ดีที่สุดในฟุตบอลสมัยใหม่ ทั้งคู่ไปทานอาหารเย็นกันเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ซึ่งตอนนี้ อดีตกองหน้าสุดคมของยูไนเต็ดทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมของเฟยนูร์ดรอตเทอร์ดัม มาอัปเดตข่าวเรื่องกองหน้าจากร็อบดอสันที่เพิ่งถูกขยับขึ้นมาเป็น tier 2เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับยูไนเต็ดเตรียมสอบถามความเป็นไปได้เกี่ยวกับดิวกอนซาโล ลามอสในตลาดเดือนมกราคม แม้เทนฮากยังไม่ชัวร์ว่าหัวหอกเบนฟิก้าจะมีโอกาสย้ายทีมในตลาดรอบใหม่หรือเปล่า ลามอสเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่อยู่ใน shortlist ร่วมกับโคดี้กักโป ราเฟล เลอา ชูอัลฟิลิก อัลวาโร โมราตา ซึ่งบางคนนั้นไม่ใช่หน้าเป้าธรรมชาติครับ แหล่งข่าวที่ดอสันได้ข้อมูลมายืนยันว่ามีบางคนที่อาจจะพร้อมย้ายในตลาดกลางฤดูกาล แต่ยูไนเต็ดมีข้อจำกัดเรื่องงบประมาณที่เป็นผลมาจากโควิด -19 และการทุ่มเงินคว้านักเตะไป 6 คนช่วงซัมเมอร์ก่อน แต่เทนฮากยืนยันกับบอร์ดว่าเขาต้องการกองหน้าเข้ามาแทนที่คริสเตียโน โรนัลโดที่ถูกยกเลิกสัญญาไป เบนฟิก้าเคยพิจารณาข้อเสนอแค่ 20 ล้านยูโรช่วงก่อนเริ่มซีซั่นสำหรับค่าตัวของรามอส แต่ตอนนี้ค่าตัวของเขาเพิ่มขึ้นหลายเท่า หลังโชว์ฟอร์มได้ดีในฟุตบอลโลกเช่นเดียวกับโคดี้กักโป ที่เคยพูดคุยราคากันประมาณ 30-40 ล้านยูโรในช่วงเวลาเดียวกัน แต่ตอนนี้ค่าตัวคือ 50 ล้านยูโรขึ้นไป ทั้งนี้ดอสันยังบอกอีกว่ายูไนเต็ดอาจจะพิจารณาอีกทางเลือกหนึ่งก็คือดีลยืมตัวจูเอาฟิลิก และขอใส่เงื่อนไขออปชั่นซื้อขาด เพราะราคาที่แอตเลติโกมาดริดต้องการประมาณ 100 ล้านยูโรนั้นแพงเกินไป ส่วนอัลบาโร โมราตาทีมเคยติดต่อไปยังต้นสังกัดเหมือนกันเมื่อช่วงซัมเมอร์ นี่คือสรุปภาพรวมของข่าวกองหน้าใหม่แมนยูไนเต็ด ต่อกันที่แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นรายงานว่าราเฟล วารานและลิซานโด มาร์ติเนซที่อยู่ในเส้นทางนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกจะไม่สามารถกลับมาลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดในเกมคาราบาวคัพรอบ 4 ที่จะเจอกับเบอร์ลี่คืนวันที่ 21 ธันวาคมนี้ได้ ส่วนเกมพรีเมียร์ลีกกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในคืนวันที่ 27 ธันวาคมทั้งคู่อาจจะไม่พร้อมออกสตาร์ทเป็นตัวจริง เพราะมีเวลาซ้อมกับทีมเพียงแค่วันเดียวก่อนเกมเตะครับสำหรับนักเตะที่เหลือที่เสร็จสิ้นภารกิจฟุตบอลโลกแล้วจะกลับมาซ้อมร่วมกันในวันจันทร์ที่ 19 ธันวาคม โดยฟาคุนโด เปสตี้และคริสเซ เอริคเซ่นที่ตกตั้งแต่รอบแรกกับอุรุกวัยและเดนมาร์กเดินทางมาที่ศูนย์ฝึกแคริงตันแล้ว การที่อาร์เจนตินาเข้าไปชิงกับฝรั่งเศส เป็นคู่ที่แฟนๆจับตามองและน่าจะเข้มข้นสุดๆครับ กับแชมป์เก่าเมื่อ 4 ปีที่แล้วที่ลุ้นป้องกันแชมป์ได้เป็นทีมแรกในรอบ 60 ปี ขณะที่อาร์เจนตินาก็พร้อมผนึกกำลังกันเพื่อคว้าแชมป์สั่งลาให้กับลีโอเนลเมสซี่ที่หวังจะสร้างประวัติศาสตร์ให้ได้ แต่สำหรับพลพรรคผีแดงคือการร่วมยินดีกับคู่เซนเตอร์ของพวกเรา ไม่ว่าทีมใดจะได้แชมป์มาร์ติเนซหรือวาราน ก็จะได้รับฉายาว่ากองหลังแชมป์โลกแน่นอนครับ เป็นครั้งแรกที่ลิซานโดได้เล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย มีทั้งเกมที่เขาเป็นตัวจริงและตัวสำรอง ส่วนวารานนั้นฉายานี้อยู่กับเขาตั้งแต่ 4 ปีที่แล้ว ถ้าเขาทำได้ก็จะเป็นกองหลังแชมป์โลก 2 สมัย ถือเป็นความภาคภูมิใจของพลพรรคปีศาจแดงและตัวนักเตะเอง ความมั่นใจมาเต็มครับสู้ให้สมศักดิ์ศรี ยินดีล่วงหน้ากับผู้ชนะ ช่วงท้ายก็ขอส่งกำลังใจให้กับโมร็อกโกและโครเอเชียที่สู้เต็มที่แล้ว และทำให้คอบอลสนุกตลอด 1 เดือนที่ผ่านมา แต่ในการแข่งขันนั้นจะมีผู้ชนะได้เพียงแค่หนึ่งเดียว ต้องรอติดตามว่าจะเป็นทีมใด ทุกท่านคิดเห็นอย่างไรพิมพ์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิม ขอบคุณที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ แคนดิดคาเฟ่ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร 089 944 6836 ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ